โยมอาจารย์เสน่ห์โยมประนอมแก้วจีส้มซ่า โยมคุณโยมเลียมทับสุข โยมคุณโยมเลียมทับสุข โยมพงศักดิ์โยมบุญเรือนจันทร์ส่ง โยมจรัสโยมทวีแก้วศรี แปดท่าน ช่วยบอกด้วยว่าครบไหม
เลขสามเลขสาม
โยมสุวรรณโยมอุบลหนูมาก โยมประภัยลงเนย ขออ่านซ้ำ โยมสุวรรณโยมอุบลหนูมาก โยมพรพุทธเพชร โยมถวิลโยมประภัยลง
นั่งคอยก่อน พอแล้ว พอแล้วนั่งคอยก่อน เดี๋ยวลบหน้า
โยม
มาแปดแล้วครับแปด
เดี๋ยวปลาจะเหยียบ
รายนามท่านต่อไป โยมจอร์จเพิ่มพูน โยมจันโยมเผางอกไม้ โยมวอนโยมจันนมเนย โยมพระยุงแก้วจีน โยมถนอมสำลี
วางเลยนั่นน่ะวางเลยครับถวายเลย
ถ้าทอดบอกทอดสองครั้งก็ทอดสองครั้งได้ โยมกีคงแจ้งคงแจ้ง โยมต่อมธรรมรักษา ได้กี่ผืนแล้ว
หกแล้วครับหก
เลขสองเลขสอง
เลขสองครับสอง
วางผ้าทอดเลยทอดเลย
ครบแล้วครับครบแล้ว
ไหว้ไหว้ก่อนไหว้ก่อนอ่านเชียว วางวาง วางลึกๆก่อนวางผิดเกิน เอาเดี๋ยววางนี้วางนี้ วางลงครับ
รายนามท่านต่อไปโยมผู้ใหญ่อัมพรรัตน์ โยมร้อยร้อยตีสมยศโยมบรรเลงเกิดมน โยมลำดวนแสงเงิน นางสาวประเสริฐพิยาพร โยม
มาเลยมานี่เลยโยมมานี่เลย พี่ถ่ายถ่าย
แม่โยมลำดวนเนี่ยแสงเงินนะ
กดได้เลยกดกดตรงนี้
อาจารย์ลำดวนเลย ว่าใคร อาจารย์ลำดวน อยากจะให้บวชสักคนหนึ่ง เอาทอดนะทอดเลย
อีกหนึ่งครับอีกหนึ่ง
อีกหนึ่ง โยมสมพิษโยมสุจิตราเพิ่มพูน
อ่านี่มันแปดรูปครับ
โยมยุพินเพิ่มพูน โยมยุพินเพิ่มพูน โยมผันพุ่มไม้ โยมทองทุลี โยมทองทุลี โยมเสียงรอดศิล โยม โยมยังทิพวงศ์ อาโยม กรรมการช่วยบอกด้วยว่า อีกหนึ่งผืน โยมเฉลียวเพิ่มพูน อาจารย์สวัสดิ์พุ่มไม้ อาจารย์สวัสดิ์พุ่มไม้ หลำ โยมพรมดีแท้ โยมพรมดีแท้ ค่อยๆไปโยมไม่ต้องรีบเราค่อยๆไปโยม โยมเสงี่ยมโยมวอนสดชื่น โยมเสงี่ยมโยมวอนสดชื่นโยมวอน สดชื่น โยมบำรุงโยมสนองเชื้อโตหลวง โยมบำรุงโยมสนองเชื้อโตหลวง โยมชาญชัยโยมติ๋มจิ๋วน้อย โยมเสกศักดิ์ม่วงป่า โยมปรียาม่วงป่า ครบไหม
อีกสี่ครับอีกสี่
อีกสี่ สอสอประสาททองปากน้ำ นะโยมมั่นแสงเงิน โยมมั่นแสงเงิน โยมน้อยพลอยดำ โยมน้อยพลอยดำพอแล้วใช่ไหมครับ
น้อยถือไว้ก่อน ครบแล้วน้อยถือ
โยมยังทิพวงศ์ โยมเฉลียวเพิ่มพูน โยม โยมละ พระมหาบำรุงปุญญพโล พระสำริดกัลยาโน บ บอกด้วยว่าครบหรือยัง ครบแล้วใช่ไหมครับ ครับ นิมนต์พระคุณเจ้าครับ
สังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข
ลำดับต่อไปอีกหกท่านนะครับ พระมหาเอกชัยอาภากะโร พัน
ที่ยังไม่ได้ลุกมาเลย
โยมทองโยมสาวทองอุ่นพัน
ที่มีชื่อยังไม่ได้นะลุกมาเลย
พอที่มีชื่อลุกขึ้นเลย
ที่จดจดนั่นน่ะลุกมาเลย
ที่ยังไม่ได้ทอดขอให้ลุกขึ้นมาทอดผ้า
วยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข
มีพระคุณเจ้าคอยพิจารณาไว้ทุกขณะ ทุกขณะ ในคืนนี้ขอเจริญพรญาติโยมมาฟังสวดพระอภิธรรม ในตอนกลางคืนได้ข่าวว่ามีลิเกด้วยคืนนี้มีลิเกด้วย มาดูลิเกกันด้วย ญาติโยมท่านผู้ใดที่มี รายนามที่อ่านไปแล้วยังไม่ได้ทอดผ้า นะยังไม่ได้ทอดผ้าขอเจริญพรมาได้เลยมาทอดผ้าได้เลย เราญาติโยมมีรายชื่อแล้วไม่ต้อง คิดอย่างโน้นอย่างนี้นะโยมนะเอามาทอดผ้าได้เลย มาทอดผ้าได้เลย
อันนี้สวยงามเอาเถอะเอาเถอะ กี่ลูกนะ เจ็ด แปดลูก เอาหนุนถอยหนุนถอย แม่ พระหมวดดำจะพิจารณาผ้าอย่างนี้หรอ
อาขอขอเดี๋ยวพระพิจารณา
สังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข
นิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูปครับ
มาแล้วครับมาแล้ว
ลาแซ เกียรติจริงๆ